อืมอร่อย อืมอร่อย ก็แข็งจังเลย แข็งอ่ะ อุ้ย ล่วงไปแล้ว
เดี๋ยวป้อนใหม่เดี๋ยวป้อนใหม่ค่ะ เต็มสิ อันใหญ่มาก อันใหญ่
แข็งอ่ะ กินไม่ได้ ไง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 จะกินนะ
เขียวเขียวเขียว
แข็ง ไอ้
เฮาก็แค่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 
ง่ายเช้าอยู่เนี่ย
ฮ่าฮ่า
ลูกแกง
ไม่ได้แกล้ง
ลูกแกง
ไม่ได้แกล้ง
อืม พอแล้วไม่กินแล้วแข็ง